เจรจาออนทัวร์ซีซั่น ห้า สรรหาของดี มีศักยภาพส่งออกวันนี้ กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ จะพาทุกคนล่องใต้เยือนเมืองสิงขร เมืองเก่าแก่แห่งแดนใต้ และนั่นคือจังหวัดสงขลา ซึ่งที่นี่มีของดีของขึ้นชื่อหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากปลากระพงสามน้ำ ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร ยาสีฟันเทพไทย ผลิตภัณฑ์จากมะม่วงเบา
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการเจรจาออนทัวร์ซีซั่นห้านะคะ และวันนี้นะคะเราอยู่กับท่านรองบุณิกาแจ่มใสค่ะ ท่านรองคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ในครั้งนี้นี่เรามาที่จังหวัดอะไรกันคะท่านรอง
จังหวัดสงขลาค่ะฝ้ายเมืองสงขลาตรงนี้เป็นแลนด์มาร์ค
ค่ะ
ซึ่งทุกคนถ้าใครมาเนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้
ซึ่งถือว่าที่นี่นี่แบบมีของที่ขึ้นชื่อหลากหลาย แล้วก็สถานที่ต่างๆ
โอ้โห
นี่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ
จริงๆเนี่ยเมืองสงขลาเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ฝ้ายจะเห็นว่าประชากรในจังหวัดสงขลามีผสมผสานทั้งจีน จีนมาเลไทย แล้วก็มุสลิมนะคะ ซึ่งอยู่กันอย่างหลากหลายมากนะคะ
แบบ เป็นถือว่าเป็นพาหุวัฒนธรรมเลยนะคะ
เป็นพหุวัฒนธรรม ในครั้งนี้เนี่ยนอกเหนือจากเรามาลงพื้นที่แล้วนะคะ พี่จะพาฝ้ายเนี่ยดูถนนต่างๆในจังหวัดสงขลา แต่ละถนนเนี่ยเป็น street art แล้วแต่ละถนนมีของทานที่หลากหลายมาก
อ่า
แต่พี่เตือนนะคะ น้ำหนักคุณจะขึ้นเมื่อคุณมาสงขลาค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Mountain View Cafe and Restaurant ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศดีมาก ช่วงนี้เรามาฤดูฝน แต่หลังฝนเห็นวิวไหมคะ สวยมากๆเลยฝ้าย
เราสามารถเห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาของเมืองสงขลาได้เลยนะคะ
เห็น แล้วก็กลางคืนเนี่ยก็มานั่งทานข้าวได้นะคะที่นี่
ค่ะ ตอนนี้เราก็ไปนั่งคุยกันดีกว่าค่ะว่าครั้งนี้กรมเจรจามาทำอะไรบ้าง
โอเค นะคะ จะได้คุยกันว่าเราขึ้นมาทำอะไรนะคะ ติดตามได้เลยค่ะเราดูการพัฒนาของพี่แป๊วมาอย่างต่อเนื่อง พี่แป๊วสามารถที่จะรวบรวมชุมชนผู้หญิง สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่งของพี่แป๊ว
ท่านรองคะ ในภารกิจของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศในการลงพื้นที่สงขลาครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ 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 ก็เป็นที่ทราบนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องลงพื้นที่เพื่อมาสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับทั้งเกษตรกรนะคะ เอ่อ สหกรณ์วิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการ เพื่อให้รู้จักว่ากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเราได้ไปเปิด เอ่อเจรจาเปิดเสรีทางการค้าที่เราเรียกว่า FTA มาแล้ว พวกนี้ล่ะจะใช้ประโยชน์อย่างไรในการที่เอา FTA เนี่ยมาเป็นอาวุธ มาสร้างแต้มต่อมาสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน ขณะเดียวกันเขาจะได้รู้และเข้าใจนะคะว่าพันธกิจอีกด้านหนึ่งของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ นอกเหนือจากไปเจรจาระหว่างประเทศแล้วเนี่ยเราจะได้เอาผลของการเจรจามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราลงมาสงขลา เราลงมา สามสี่ ครั้ง แต่ครั้งนี้เนี่ยพี่จะพาฝ้ายไปดูการผลิตยาสีฟันอันหนึ่งที่ทำจากสมุนไพร ซึ่งพี่คิดว่าฝ้ายอาจจะเป็นแฟนคลับนะ เพราะพี่เนี่ยใช้อยู่คือเทพไทย นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูปลากระพง ปลากระพงสามน้ำ ทำไมเรียกสามน้ำเพราะได้ จี ไอ ด้วย แล้วก็เป็นสินค้าท้องถิ่นนะคะที่อยู่ในเขตทะเลสาบสงขลา ตัวที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของมะม่วงเบา ทีนี้มะม่วงเบาเนี่ยฝ้ายอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราเคยลงเคยลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเวลาเราทำงานเนี่ยนะคะ เราไม่ได้ไปครั้งเดียวจบ ฝ้ายสังเกตไหม เราเห็นสินค้าใดมีศักยภาพ สินค้าใดสามารถขยายตลาดออกต่างประเทศได้ เราจะพยายามมอนิเตอร์แล้วก็ไป follow up
ท่านลองเกริ่นมาแล้วเราอยากจะรู้เลยค่ะว่าในครั้งนี้ค่ะในสามผู้ประกอบการที่เราไปนี่เป็นยังไงบ้างค่ะ
ในสามกลุ่มนี้ใช่ไหม คือเทพไทยเขาเก่งมากนะ เพราะว่าเทพไทยเนี่ยเป็นยาสีฟันที่ใช้สมุนไพรเป็นหลัก ซึ่งวันนี้พี่ไปคุยเขาก็ใช้ตั้งแต่กานพลู การบูรและอบเชยชะเอมพิมเสน เมนทอลทุกอย่างมาใส่ในยาสีฟัน แล้วก็เขาเป็นผู้ประกอบการที่มีอายุน้อยมาก แต่มีความตั้งใจแล้วก็มีการพัฒนาเป็น Family Business แหละ ก็ทำมาตั้งแต่เป็น โอ ท็อป แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาแพคเกจจิ้ง พัฒนาโดยใช้นวัตกรรมเข้ามา จนเดี๋ยวนี้ฝ้ายรู้ไหมว่าเทพไทยเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายอันดับสองของประเทศไทย เขาก็สนใจที่จะออกไปในอาเซียนนะคะ หรือแม้กระทั่งในจีนเราก็เลยได้โอกาส ก็บอกว่าประเทศกลุ่มที่เขาสนใจเนี่ย เรามี FTA เปิดเสรีทางการค้า FTA ไปแล้ว แล้วก็ภาษีเป็นศูนย์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้มาใช้ประโยชน์นะคะ อันนี้เขาเองก็ขอบคุณกรมนะคะ ที่ลงมาบอกเล่าต่อไปอะไรนะคะ
ต่อไปปลากระพงค่ะ
ปลากระพง ปลากระพงเป็นสินค้าที่ได้ จี ไอ ปลากระพงทำไมเรียกสามน้ำ เอาตอบพี่ก่อน
เพราะว่ามันต้องผ่านอยู่ในที่ที่มีสามน้ำหรือเปล่าคะ
สามน้ำ น้ำอะไรบ้าง
น้ำจืด น้ำกร่อยน้ำเค็มค่ะ
น้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็ม เพราะฉะนั้นการที่ปลาไปเลี้ยงในลักษณะภูมิศาสตร์ ลักษณะแบบนั้นเฉพาะถิ่น และเพราะฉะนั้นไอ้ตัว Product ตัวปลาทะเลสาบสงขลา ก็เป็นสินค้าที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งรับรองทางภูมิศาสตร์
อ่ะหลังจากเราฟังไปสองแล้วนะคะเหลืออีกที่หนึ่งค่ะท่านรอง
สองแล้วนะคะเหลืออีกที่หนึ่งก็คือมะม่วงเบา ฝ้ายสังเกตไหมทุกครั้งที่เราเจอกับพี่แป๊วมันจะมีการเปลี่ยนแปลง
เขาจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรให้เราแปลกใจตลอดเลย
ตัวใหม่ๆแปลกใจตลอดเวลาแล้วเทรนด์ปีนี้ บี ซี จี
ค่ะเขามีแบบสินค้าเขาแทบจะใช้ทุกส่วนของมะม่วงเบาเลยค่ะ
สินค้า ซึ่งเนี่ยมันเข้าคอนเซปต์ของ บี ซี จี เลยคือ Zero Waste ใช้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และตอนนี้มะม่วงเบาเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น ก็กำลังขยายตลาดออกสู่ตลาดเพื่อนบ้าน ก็เป็นที่นิยม แล้วก็ปรับปรุงแพคเกจจิ้งให้สามารถที่จะส่งออกไปต่างประเทศได้
แล้วในครั้งนี้ค่ะที่เราได้มาลงพื้นที่จังหวัดสงขลากันท่านรองว่าเราจะสามารถช่วยผู้ประกอบการให้สามารถส่งออกโดยใช้ประโยชน์จาก FTA ได้ยังไงบ้างคะ
อันนี้นี่เป็นเป้าประสงค์หลักเราเลยนะคะว่าเราต้องการให้เขาผลิตแต่ก่อนที่จะส่งออกหนึ่งต้องผลิตได้อย่างมีคุณภาพ
ค่ะ
มีมาตรฐาน นี่คือคัมภีร์หลักเมื่อผ่านจุดนี้แล้ว เราก็มาบอกเล่าเขาแหละว่าถ้าผลิตอย่างนี้ต้องปรับอะไรเพื่อจะให้สอดคล้องกับมาตรฐานจะส่งไปแต่ละประเทศ พร้อมทั้งติดอาวุธ FTA เพราะบางท่านเนี่ยผู้การบางคนไม่ได้ทราบเลยว่าเรามีการเปิดเสรีทางการค้าแล้วกี่ประเทศคะ
ทั้งหมด สิบเก้า ประเทศค่ะ
สิบเก้า ประเทศดูสิเราเปิดเสรีทางการค้าเยอะขนาดนี้บางท่านเนี่ยไม่ได้ทราบว่าในประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยภาษีมันลดลงหรือแม้กระทั่ง
เป็นศูนย์ค่ะ
ไม่มีเป็นศูนย์ ซึ่งตรงนี้เป็นแต้มต่อที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นอะไรที่สามารถที่จะต่อยอดให้กับผู้ประกอบการได้
วันนี้ได้คุยกับท่านรองแล้วนี่แบบได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอบขอบคุณท่านรองมากเลยค่ะ
ได้ความรู้มานะคะ ค่ะ ยินดีเลยค่ะฝ้าย
ค่ะที่มาแบ่งปันความรู้กับเราแล้วเราก็จะไปลงพื้นที่กันนะคะ
ค่ะ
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 ค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณอภินันท์ประธานกลุ่มประมงท้องถิ่นบ้านโคกไร่กันแล้วนะคะคุณอภินันท์สวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเห็นบรรยากาศเนี่ยเป็นแบบทะเลสาบใหญ่มากเลยค่ะ
ของกลุ่มครับที่ว่าเลี้ยงปลากระพง
แล้วอันนี้ที่เลี้ยงนี่ประมาณเท่าไหร่เหรอคะต่อเห็นแบบเยอะมากเต็มแบบสุดลูกหูลูกตาเลย
ร้อยกว่ากระชัง
โอ้ร้อยกว่าเลยนะคะเออเห็นได้ยินมาว่าเนี่ยเขาเรียกปลาที่นี่ว่าปลากระพงสามน้ำทำไมเขาถึงเรียกที่นี่ว่าสามน้ำอะคะ
ร้อยกว่า ครับ เพราะว่ารสชาติมันไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่ามันมีน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยสามน้ำที่อื่นเขาก็จะมีสองน้ำมีบางทีก็มีน้ำน้ำน้ำเค็มกับน้ำกร่อยแต่ที่เรานี่เหมือนกันได้ทำเลทองอ่ะคือธรรมชาติเขาให้มาแล้วเป็นที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแต่ที่ปลาที่เลี้ยงมามันก็รสชาติมันก็ดีอร่อยอร่อยกว่าที่อื่นมาก
ค่ะแล้วหลังจากที่เราได้พูดคุยกับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศแล้วเนี่ยคุณอภินันท์คิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงต่อกลุ่มบ้างคะ
ถ้าได้ส่งออกกันจริงๆมันจะมีประโยชน์ต่อกลุ่มมากและก็เกษตรกรเยอะเพราะจะได้ระบายปลาไปและจะได้ ซื้อลูกปลาลูกพันปลามามาเลี้ยงต่อไป คือตามขั้นบันไดอะ
ค่ะแล้วก็เราก็จะใช้สิทธิประโยชน์จาก FTA ในการตัวช่วยในการส่งออกต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะแล้วอย่างนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายนี่จำหน่ายที่ช่องทางไหนได้บ้างคะเผื่อแบบใครสนใจอยากสั่งซื้อ
จะติดต่อมาก็ที่เบอร์ผมก็ได้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ สอง สาม สี่ แปด หนึ่งของบางนันบางกระพงสามน้ำ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณอภินันท์มากๆเลยค่ะที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแล้วก็สินค้าตัวหนึ่งที่เป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดสงขลาด้วยนะคะ
ขอบคุณครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับการติดตามภารกิจของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศในครั้งนี้และเราก็ได้เห็นของดีๆมากมายของจังหวัดสงขลากันเลยนะคะและมั่นใจได้เลยนะคะว่าผู้ประกอบการของเราอะค่ะจะสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเรานะคะได้มีการจัดทำ FTA กับประเทศคู่ค้าทั้งหมด สิบเก้า ประเทศด้วยกันนะคะท่านรอง
ใช่ค่ะฝ้ายแล้วมาครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้ให้ความรู้ความเข้าใจนะคะในการใช้อาวุธ FTA เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งในการสร้างแต้มต่อทางการค้าให้กับผู้ประกอบการไทยนะคะโดยเฉพาะในการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะพูดคุยแล้วก็หาชี้แนะแนวทางในการ
จ้ะ ช่วยเขาพัฒนาด้วยใช่
ขยายโอกาสใช่โอกาสทางการค้าซึ่งฝ้ายเห็นไหมว่าสินค้าในสงขลาเนี่ยมีหลากหลายชนิดมากนะคะมากมายเหลือเกินนะคะที่มีศักยภาพและพร้อมที่จะส่งออกไปยังตลาดที่เป็นพันธมิตรกับเราคือ FTA สิบเก้า ประเทศต่อไปนะคะ
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการติดตามข่าวสารหรือว่าความเคลื่อนไหวต่างๆของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะสามารถกดติดตามได้ที่ YouTube และแฟนเพจของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเลยนะคะและในครั้งหน้านะคะรายการเจรจาออนทัวร์จะพาทุกท่านไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ